เป็นหมอนเป่าลมแบบกดครับ แค่ใช้มือกดไม่กี่ครั้งลมก็เต็ม วิธีใช้ก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่ปิดจุก แค่ปิดจุกด้านหลังนี้ แล้วก็เปิดจุกรูตัวนี้แล้วก็กดไปเรื่อยๆครับ ประมาณ สามสิบกว่าครั้งครับ หมอนทำจากเนื้อกำมะหยี่ ไม่เปียกน้ำไม่ขึ้นเชื้อรา แล้วก็ไม่เป็นไรฝุ่นครับ จากกดลมเต็มก็ให้ปิด ปิดจุกตัวนี้ไว้ครับ แค่นี้เองครับผม น้ำหนักเบา มีหลายสีให้เลือกด้วยกัน โดยเฉพาะมีความโค้งเว้า รับขนาดของต้นคอและศีรษะ ป้องกันคอตกหมอนครับ ไม่เปียกน้ำ มีทั้งหมอนเป่าลมแบบกดนอนในเต็นท์หรือแม้กระทั่ง หมอนรองคอ เวลาขับรถไป camping ครับเดินทางไกลๆ สะดวกสบายครับสำหรับการเดินทาง มีกระดุมปิด กันหลุดครับ เช่น เวลาขึ้นรถตู้ครับ หลังเลิกใช้งานแล้วก็แฟบลมออก เอาลมออกแล้วก็ใส่กระเป๋าพกพาไปได้สะดวกสบาย หมอนเป่าลมตัวนี้เช่นกันครับ โดยเฉพาะชอบตรงที่ไม่เปียกน้ำไม่ขึ้นเชื้อราแล้วก็ไม่เป็นไรฝุ่น ป้องกันคอตกหมอนครับ สายมอเตอร์ไซค์สาย camping ต้องการพกพาของต่างๆ แบบเบาๆ หลังเลิกใช้งานครับก็แค่ ปล่อยลมออกครับ ไล่ลมออกปกติ นี่ครับ เหลือขนาดแค่นี้เองครับผม รีบกดเดี๋ยวหมดครับ มีหลายสีให้เลือก หมอนเป่าลม หรือจะเลือกเฉพาะหมอน หรือจะเลือกเฉพาะหมอนรองคอ หรือเลือกทั้งสองชุดก็ได้ครับผม ใช้ดีบอกต่อครับ